Where I am, who I am. 감옥 같은 이 쓸쓸함. 많은 사람들이 지나 갔지
ข่อยเห็นมาตั้งแต่แรกที่ข่อยพ้อเจ้าแล้ว
모두 나를 지나가기만 했던 이곳.
แล้วตอนนี้ข่อยเป็น
Oh,
อีหยังกันแท้ ยังบ่เป็นเจ้าสาวของ Goblin อีกสันติ บ่แม่นซั่นหวะ
ข้อยคิดว่าเจ้าแม่น
อีหลีบ่ แปลว่าข่อย คู่ควรกับเจ้าแล้วแม่นบ่เจ้าสิบ่ทิ่มข่อยแล้วแม่นบ่
แค่ตอนนี้น่ะ ข้อยอาจสิต้องไปหม้องที่มันไกลกว่านั้น
อืม หมายความว่าจั่งใดอะ
หมายความว่าเจ้าคือเจ้าสาว Goblin
ตอบบ่ตรงคำถามเดะนี่
ทั้งที่เจ้าเห็นมาตลอดแต่เป็นหยังคือบ่บอกล่ะ
อืม ตอนแรกว่าสิสุภาพหลังจากหันข่อยพันย้านแหม
ชัดๆแน่ติ
ข่อยคิดว่ามันคือสิบ่สุภาพที่สิไปถามเรื่องนั้นกับคนที่หัวกะพ้อกันหลังจากนั้นข่อยก็ย้าน ว่าอาจสิเกิดเรื่องหยังขึ้นได้ คันบอกว่าข่อยเห็นเจ้าสิแต่งงานอยู่บ่แล้วเรื่องเรียนต่อของข่อยล่ะแล้วข่อยสิกลายเป็น Goblin นำบ่ ที่สำคัญจะมีความมั่นคงทางการเงินบ่ข่อยก็เลยทำท่าบ่เห็นแล้วหลังจากหันย้อน เจ้าทำลายจิตใจข่อย แล้วตอนนี้ข่อยควรเฮ็ดจั่งใดอะฮะ เป็นเจ้าสาวของเจ้าบ่ เป็นได้อยู่บ่
สิ่งแรกที่เจ้าต้องเฮ็ดในฐานะเจ้าสาว
อืม
ก็คือถ่าอยู่นี่ก่อน